ตาไปเยอะเลย <laughs> ไม่ใช่ธรรมดานะ ชนะตนนั่นแหละชนะยากที่สุดนะ
เต็มหน้าเนี่ย
พร้อมแล้วเนาะ ถ้าพร้อมแล้วก็หันหน้ามาทาง พระพุทธรูปนี่เนอะ ต้องตั้งสัจจะอธิษฐานกับ พระพุทธรูปอันเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าของพวกเรา กำลังใจจะได้มั่นคง พร้อมแล้วก็ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
คัมมตุโนพันเต
นะโนพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ทวารตเยนกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
คัมมตุโนพันเต
นะโนพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามะพันเต
ขมามะพันเต
กรรมันใด
กรรมันใด
ที่พวกข้าพเจ้า
ที่พวกข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกินต่อคุณพระรัตนตรัย
ล่วงเกินต่อคุณพระรัตนตรัย
ทั้งทางกาย
ทั้งทางกาย
ทางวาจา
ทางวาจา
ทางใจก็ดี
ทางใจก็ดี
ที่ตั้งใจก็ดี
ที่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ที่ล่วงเกินเพราะรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ที่ล่วงเกินเพราะรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอขมาโทษ
ขอขมาโทษ
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระธรรมวินัย
ต่อคุณพระธรรมวินัย
ต่อพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ต่อพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ได้โปรดอดโทษ
ได้โปรดอดโทษ
งดโทษ
งดโทษ
ละเว้นโทษ
ละเว้นโทษ
ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
เพื่อความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ในการปฏิบัติพระกรรมฐาน
ในการปฏิบัติพระกรรมฐาน
ในครั้งนี้ด้วยเท
ในคิรั้งนี้ด้วยเถิด
ญ อุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้
ณโอกาสบัดนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้สมาทาน
จะได้สมาทาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ซึ่งพระกรรมฐาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอปฏิบัติบูชา
ขอปฏิบัติบูชา
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า
แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
แด่คุณพระธรรม
แด่คุณพระธรรม
คุณพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
คุณพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
สืบกันมา
สืบกันมา
อันมีหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรก็ดี
มีหลวงปู่ใหญ่เทพโลกอุดรก็ดี
หลวงปู่โตพรหมรังสี
หลวงปู่โต
หลวงพ่อเงินพุทธโชติ
หลวงพ่อเงินพุทธโชติ
แห่งวัดบางคลานก็ดี
แห่งวัดบางคลานก็ดี
หลวงปู่ทองดีอนีโค
หลวงปู่ทองดีอนีโค
เป็นที่สุด
เป็นที่สุด
ขอได้โปรดยกจิต
ขอได้โปรดยกจิต
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขึ้นสู่ภาวะพระกรรมฐาน
ขึ้นสู่ภาวะกรรมฐ
ทั้ง40 ทัศ
ทั้ง40 ทัศ
พระปีติทั้งห้า
พระปีติทั้งห้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
ขอพระกรรมฐานทั้ง40 ทัศ
ขอพระกรรมฐานทั้ง40 ทัศ
พระปีติทั้งห้า
พระปีติทั้งห้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
และวิปัสสนาญาณทั้งเก้า
จงมาบังเกิดปรากฏ
จงมาบังเกิดปรากฏ
ในกายทวาร
ในกายทวาร
ในวจีทวาร
ในวจีทวาร
ในมโนทวาร
ในมโนทวาร
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ธรรมอันใด
ธรรมอันใด
ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้ตรัสรู้
ได้ตรัสรู้
และทรงแสดงไว้ดีแล้ว
และทรงแสดงไว้ดีแล้ว
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้รู้ซึ่งธรรมเหล่านั้นด้วยเทอญ
ได้รู้ซึ่งธรรมเหล่านั้นด้วยเถิด
พุทธังอนันตัง
พุทธังอนันตัง
ธัมมังจักวาลัง
ธัมมังจักวาลัง
สังฆังนิพพานะ
สังฆานิพพานะ
ปัจจโยโห
ปัจจโย
ตุ สาธุ ทีนี้ก็ตั้งใจอธิษฐานเอา ยืนเดินนั่งนอน ห้ามนอนยืนเดินนั่งห้ามนอน เพราะถ้าบอกยืนเดินนั่งนอนก็ไปนอนเลย สบายดี ยืนเดินนั่งสามอิริยาบถ ก็ ให้เวลาจนถึงตีหนึ่ง ก็จะมีการแสดงธรรมเป็นช่วงๆวันนี้ก็คงจะ พูดธรรมะ เสริมกำลังใจให้ท่านนักปฏิบัติทั้งหลาย เมื่อก่อนมีคำสอนหลวงปู่ทองดีท่านชอบสอนไว้ ท่าน สอนไว้ว่า ตามหาคนดีกันให้เจอนะลูกท่านจะสอนสั้นๆ คนดีอยู่ที่ไหนเนาะทีนี้ คนดีอยู่นู่นหรือเปล่า อยู่กรุงเทพ คนดีที่คิดถึงอย่างนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้น คนดีก็คือนี่แหละ ความดีในใจเราเนี่ย ดีขั้นไหนทีนี้ให้สำรวจใจเราเอง ตอนนี้เราดี ในศีล เป็นเบื้องต้นแล้ว ความสงบกายสงบวาจาสงบใจสงบทั้งหมด จากอาการวุ่นวายภายนอก มานั่งนิ่งๆบริกรรมภาวนาเนี่ย เราดีด้วยศีลเนี่ยศีลอันประเสริฐเนี่ยที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ มีเบื้องต้นได้แล้วเต็มที่เลยเนี่ยท่านทั้งหลายที่นั่งที่นี่เนี่ย มีอานิสงส์แห่งศีลคุ้มครองรักษา ชื่อว่าท่านทั้งหลาย ได้เดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ดี ขั้นต่อไปทีนี้ ดีจากอารมณ์ใจที่สงบระงับ จากความวุ่นวาย ในอารมณ์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น อารมณ์ ทางความใคร่ อารมณ์โกรธพยาบาทใคร ตัดทิ้งไปให้หมด อารมณ์แห่งความง่วงเหงาหานอน ฟุ้งซ่านทั้งหลาย ความสงสัยในคุณพระรัตนตรัย ไม่มีอยู่ในใจเรา เราเป็นผู้ที่ ดีด้วย การรู้จักบุญรู้จักกุศลรู้ว่านี่เป็นทาง อันประเสริฐที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ที่ครูบาอาจารย์ มีหลวงปู่ทองดีเป็นที่สุดเนี่ย สอนเราไว้ นี่นะ ความดีมีอยู่ครบถ้วนในใจของเรา แต่ถ้าเมื่อใดที่เราปล่อยให้ความฟุ้งซ่าน มันเข้ามาแทรก ดีมันก็หลุดไปแล้ว ดีก็ไม่อยู่กับเราแล้ว ถูกความ ฟุ้งซ่าน ถูกความ ง่วงบ้างทับเอาไว้ เพราะฉะนั้นจะต้องปลุกตัวเองให้ตื่นให้ได้ ตื่นเนอะ ทำยังไงก็ได้แต่อย่าไปกัดลิ้นตัวเอง มันเจ็บ ต้องปลุก ใช้กุศโลบายปลุกขึ้นมา ใจมันก็เป็นของเราเวลาง่วงมันก็จะรู้นะ อย่าง วันนี้ผมง่วง เพราะมันเพลียตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย ผมก็ใช้วิธี ปลุกความคิด คิด ก็เป็นหลายอย่างเราจะใช้วิธีสวดมนต์ก็ได้ นึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าก็ได้นึกไว้ในใจ ให้ใจเรามันยิ้ม ให้มันสว่าง ให้มันเบิกบานให้มีสติคอยปลุกตัวเองนะ พอมันจะหลับเราก็เป็นผู้ที่เพ่งดูอยู่เพ่งดู มันง่วงเราก็รู้เราก็หาวิธีแก้ง่วง ถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆก็ลุกไปล้างหน้า เสร็จแล้วมาตั้งหลักใหม่ ตั้งหลักจนกว่าจะน็อกมันให้ได้ ได้สักหมัดก็ยังดีซัดมันไปพัวมันสงบระงับลงไป กิเลสมันไม่วุ่นวายไม่ฟุ้งขึ้นมาความสงบเข้ามาแทนที่ นั่นแหละเป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ที่จะพึงมีขึ้นกับนักปฏิบัติ หรือว่าเรานั่งสงบไปแล้วเวทนามันเกิดขึ้นมา ชนกับมันเข้าไปเลย อาราธนาบารมี10 ทัศที่เราสร้างไปแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันขอให้กำลังใจของเรา ตั้งมั่นเข้มแข็งสู้มันเลยพิจารณามันเข้าไป อัดมันเข้าไปดูมันทุกข์มัน จะทุกข์แค่ไหน ดูจนกว่ามันจะขาดออกไปจากกันเลย แต่ต้องดูกำลังใจเรา ว่ามันนิ่งหรือเปล่า คือต้องดูกำลังใจเราให้นิ่ง นิ่งแล้วค่อยดูเวทนา ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีวิธีที่ถูกต้อง ใจเราต้องนิ่งให้ได้ เบื้องต้นนี้นะ นิ่งสงบ เสร็จแล้วก็สู้มันเลย ตอนนี้พวกท่านทั้งหลาย ที่นั่งอยู่ที่นี่ ชื่อว่าได้ทวนกระแส เลือก ทวนกระแส เพราะกระแสของ โลก กระแสของ อารมณ์ใจเรา ไม่ได้อยากให้เราได้ดีหรอก กระแสของโลกมันก็จะดึงลงต่ำเข้าไปหาความวุ่นวายราคะโทสะโมหะ ความอยากความใคร่อยากได้อยากมี มันจะดึงเราไปอยู่อย่างนั้นน่ะ ตลอดกาลนาน กามตัณหาดึงให้เรามีคู่อยากจะมีคู่ พอมีแล้วก็ต้องมาทุกข์มาวุ่นวาย ภาวะตัณหาอยากมีชื่อเสียง อยากมีความสุข อยากมีบ้านหลังใหญ่อยากมีชีวิตที่มั่นคง อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นไปดั่งใจของเรานี่คือความอยาก วิภวตัณหาความไม่อยากทีนี้ ไอ้ไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยไม่อยากเป็นหนี้ไม่อยากแก่ไม่อยากทุกข์ ไม่อยากก็ต้องเจอ นี่แหละหนีไม่พ้น ตอนนี้เราเลือกแล้วเนี่ยเลือกแล้ว เลือกทางที่จะมา ทวนกระแสพวกนี้ ทวนกระแสให้ได้ ดึงกลับมาสร้างความสว่างให้เกิดขึ้นมีขึ้นในใจของเรา ภาวนาสู้เข้าไป ใจสู้อย่างเดียวแค่นั้นแหละ ภาวนาจนกว่าใจเราจะมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งจริงๆยกตัวอย่างเหมือนที่ เคยพูดให้ท่านทั้งหลายฟัง ว่าพอเวลามันเกิดอะไรขึ้นกระทบใจ ใจเราจะวิ่งเข้าหาที่พึ่งของเราทันที ถ้าไม่มีที่พึ่งมันก็จะดิ้นรนทุกข์จากสิ่งที่เข้ามากระทบไม่ว่าจะเป็นคำชมคำด่าหรืออารมณ์ต่างๆมันจะทุกข์ไปเลย ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง แต่ถ้าเราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆใจเรามีที่พึ่งมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์ อย่างน้อยพอมีอะไรกระทบมันจะวิ่งเข้าหา คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ วิ่งเข้าหาคำสอนครูบาอาจารย์แล้วความทุกข์ของเราจะน้อยลง แต่ถ้าตัดกระแสของกิเลสทั้งหมดได้ ตามส่วนแห่งบารมีแล้วก็ เราก็จะเป็นผู้ที่ ทรงคุณอันประเสริฐ จุดนี้แหละเป็นจุดสำคัญจุดใหญ่ที่ท่านทั้งหลายจะต้องทวนกระแสใจตัวเองให้ได้ เข้าหากระแสของธรรม ธรรมะเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกแท้จริงของพวกเรา เราเลือกแล้วต้องทำจริง เราต้องเลือก อารมณ์ใจของเรามีทั้งดีทั้งชั่วมีทั้งต่ำและสูง เราจะต้องเป็นผู้เลือก พิจารณาในอารมณ์เหล่านั้นแล้วต้องเลือกทางที่ถูกต้องเลือกในทางสัมมา หลวงปู่โตท่านเทศท่านก็เทศเป็นชั่วโมงด้วยบทเดียวเนี่ย พิจารณามหาพิจารณาพิจารณามหาพิจารณาเทศอยู่อย่างนี้ ธรรมะทั้งหมดทั้งสิ้นรวมลงอยู่ที่การพิจารณาอย่างรอบคอบ ก็ขอ ฝาก ธรรมะเบื้องต้นเป็นกำลังใจท่านนักปฏิบัติ ขอให้กระแสแห่งธรรม ที่พวกเรากำลังทำอยู่ณขณะนี้ ขอให้การกระทำของพวกเรา จงรวมตัวกันเป็นกระแสแห่งธรรมอันประเสริฐ ให้ท่านทั้งหลายได้ บรรลุซึ่งธรรม ตามสมควรแก่วาสนาบารมี ขอให้กำลังคุณงามความดีครูบาอาจารย์คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาสงเคราะห์พวกเราให้เจริญ ในธรรม ให้เจริญในการปฏิบัติเข้าสู่หลักแห่งสัมมา ขอให้ท่านทั้งหลาย ตั้งใจปฏิบัติ นับตั้งแต่บัดนี้ ก็ขอให้ เริ่มการปฏิบัติที่แท้จริง ขออนุโมทนากับท่านนักปฏิบัติทุกรูปทุกคนด้วยเสียงกล่าว การปฏิบัติต้องสร้างกำลังใจเข้มแข็ง ทำเลาะแหละไม่ได้ ต้องมั่นคงจริงๆถ้า บริกรรมภาวนา ด้วยการดูลมหายใจเข้าหายใจออก ก็ต้องดูจริงๆปักหลักตั้งมั่น ใช้ใจจ่อดูเฉพาะ กองลม เข้าสั้นออกสั้นก็รู้ เข้ายาวออกยาวก็รู้ นั่ง รู้ดูอยู่เฉยๆ เมื่อเรารู้แล้วก็ต้องรู้ เข้าไปในกองสังขาร คือร่างกายของเรา ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนย้ำ ให้เราพิจารณาในขันธ์ ขันธ์ทั้งห้าของเรานี่แหละ เป็นที่รวมลงแห่ง อริยสัจธรรมอันประเสริฐ แต่ถ้าพวกเราที่ง่ายสุดเลย กองลมของเราเนี่ย ถ้าเราดู รู้เข้าไปเรื่อยๆอารมณ์แห่งความเป็นทิพย์ก็จะเกิดขึ้นมีขึ้นกับเรา ถ้าเราดู แบบ ขาดเป็นช่วงๆความง่วง ความฟุ้งซ่านมันจะเข้ามาแทรก เราจะต้องตั้งมั่นจริงๆตั้งมั่นในการดูจริงๆดูให้ได้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆให้แสงสว่าง เกิดมีขึ้น มันเป็นสว่างแบบอ่อนๆในการดูของแต่ละคน ถ้าเห็นในลมเข้าลมออก มันก็เป็นความสว่างระดับหนึ่ง ถ้าจิตเริ่มเป็นสมาธิมันก็จะเริ่มเห็นลมหายใจเป็นเส้น เป็นควันเข้าไป จนถึง ศูนย์เหนือสะดือของเรา แต่ถ้ายังไม่เห็นเราก็รู้ในลมเข้าลมออก พร้อมพิจารณา ถ้ามันคิดจริงๆก็ต้อง ดึงกลับมาพิจารณาไปเลย ในหลักปัญญา ถ้าลมมันเข้าแล้วไม่ออก ก็ตาย ถ้าลมมันออก แล้วไม่เข้า ก็ตายอีกนั่นแหละ โอ้เรานั่งอยู่ทุกวันนี้นั่งรอความตายนะเนี่ย มัน ไม่มีใครหนีพ้นเลยเนี่ย ความตายเป็นเบื้องหน้า แล้วความตายเป็นยังไงเรา ก็อุปมาอุปไมยเนี่ย ความตายเนี่ย มันเริ่มจากลมนี่แหละที่ดับ ลมจะมีหน้าที่ ในการที่จะเข้าไปจุดไฟ ธาตุลมนี้เข้าไปในร่างกายเพื่อไปจุดไฟในร่างกาย ให้มีความอบอุ่นขึ้นมา เพื่อให้ธาตุดินกับธาตุน้ำมีความสมดุลกัน สภาวะของธาตุสี่จะเป็นอย่างนั้น ธาตุลมเข้าไปจุดไฟในร่างกาย มีความอบอุ่น ธาตุดินกับธาตุน้ำ ถึงแม้จะบกพร่องเจ็บป่วยไปบ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นแตกสลาย แต่ถ้าธาตุลมดับ ธาตุไฟจะเริ่มดับ ธาตุไฟเริ่มดับคนตายก็เลย เนื้อตัวจะเย็นลงทีละหน่อยเย็นลงทีละหน่อย จนเย็นสนิท ไม่มีธาตุไฟเหลือ ธาตุน้ำที่เคยมีธาตุไฟคอยรักษาสมดุล ก็จะเริ่ม ย่อยสลายทำลายซึ่งกันและกัน ทำให้ ร่างกายของคนเรานั้นขึ้นอืดขึ้นมา ขึ้นอืดขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อย นั่นเพราะว่าความบกพร่องของธาตุ และเราท่านทั้งหลายที่มีร่างกายที่นั่งอยู่ที่นี่ ก็หนีไม่พ้นสัจธรรมข้อนี้ ร่างกายของเราก็ต้องเป็นเช่นนั้นตถตาเป็นอย่างนั้นเองหนอ ให้ทำกำลังใจ ให้เกิดปัญญาญาณวิ่งเข้าหา สัจจะคือความจริงอันประเสริฐ มองให้เห็นให้ได้ว่าเรามีทุกข์แค่ไหน ทุกข์จากความเกิดก็มากพออยู่แล้ว ทุกข์จากความแก่ ที่เราจะต้องเจอ เราก็ห้ามไม่ได้ ทุกข์จากความเจ็บป่วย ป่วยไข้ไม่สบาย เราก็ห้ามไม่ได้ไม่ให้มันเกิดขึ้นมีขึ้นกับเรา ตัวสุดท้ายทุกข์จากความตาย ที่จะต้องมีขึ้น ถ้าใจท่านทั้งหลายปลงได้ตรงนี้ นั่นแหละความสว่างในใจจึงจะเกิดขึ้นมีขึ้น ตั้งใจทำเด้อ สติที่กำหนดรู้ในกองลม ตรงนั้นแหละ เป็นยอดของบุญ เราได้ แสวงหา ทิพยสมบัติ ทุกครั้งที่เรากำหนดรู้กองลมเนี่ย ทิพยสมบัติอันประเสริฐก็เกิดมีขึ้นกับเราทุกขณะจิต ให้เราพยายามเติมลมเติม ตรงนั้นให้เต็ม พยายามทำพยายามจี้พยายามเพ่งเข้าไปดูเข้าไป ตามให้ทัน กองลม พร้อมกับวางความห่วงใยในร่างกาย โดยพิจารณาตามในที่บอกเมื่อสักครู่นี้ ก็จะเห็นว่าร่างกายที่เรายึดมั่นถือมั่นเนี่ย ตกลงเนี่ย มันให้โทษเราแค่ไหน ที่เราอุตส่าห์หลงรักหลง ห่วงนักห่วงหนา พยายามดูแลมันอย่างเต็มที่ เช้ามาก็ต้องล้างหน้าทำความสะอาด ดูแลมันอย่างดีหาอาหารให้ มันหนาวก็ต้องหาผ้าห่มหนาๆมาห่มมัน พอสุดท้าย ร่างกายนี้ก็ยังหนีไม่พ้นกองทุกข์ที่พระท่านสอน หนียังไงก็หนีไม่พ้นความแก่ความเจ็บความตายที่มันรออยู่เบื้องหน้า เราจึงต้องเลือกที่จะมาปฏิบัติกันแบบนี้นี่นะ เพื่อแสวงหาทิพยสมบัติอันประเสริฐ